ครับพี่อา
ท่านี้มันแบบ
สองคนช่วยครับ ใช้ลากขาเอานะครับอันนี้ลากขาแต่อย่าลืมนะครับลากขาห้ามลงเลยครับ ห้ามลงบันไดนะครับ เราก็ไปได้อย่างว่านะครับเพื่ออะไรครับ ที่อาจารย์บอกนะครับเอา มือไปก่อนนะครับออกจากจุดเดิมไปก่อนแล้วที่เหลือก็ทำเหมือนท่าพยุงเดินสองคนนะครับ ปกตินะครับก็คือจับตั้งขึ้นมาก่อนนะครับจับผู้บาดเจ็บนะครับลุกตั้งขึ้นมาก่อน จากเหมือนเดิม นะครับท่านี้ก็ทำถ้ามีสองคนนะครับมีคนมาช่วยเพิ่มแล้วเราปลอดภัย ตั้งปั๊บนะครับ จับนั่งขึ้นมาครับทีนี้เข้าคนละข้างเลยนะครับเหมือนท่าพยุงเดินครับแต่เรา ยังไม่นะครับพาเขาลุกนะครับก็คือเอาแขนแต่ละข้างมาคล้องคอนะครับผู้ช่วยเหลือนะครับ แล้วมือไปจับนะครับจับที่เข็มขัดไว้นะครับจับที่เข็มขัดไว้นะครับจะเตรียมยกนะครับส่วนคนที่อยู่ตรงขานะครับหน้าที่เดิมนะครับหน้าที่เดิมเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้
ถ้าเป็นคนนี้นะต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้ครับถ้าเป็นคนใหญ่ต้องหาตัวช่วยครับทีนี้เตรียมนับครับ ได้ไหมฮะเห็นไหมดีขึ้น ผมตัวใหญ่ไหวไหมครับคนตัวใหญ่ไหว ได้อยู่มาครับ <laughs> มาลองดู เจอคนตัวใหญ่นะครับเรียกลุงเลยนะครับ อย่าลืมกระดุมครับปลดซะเรียบร้อยนะครับ
ตัวใหญ่และแขนสั้นด้วย
ครบองค์ประกอบนะครับ พร้อมนะครับ โอ้โห วางครับ ทุลักทุเลนิด ผู้ป่วยช่วยครับมี
เหตุใกล้ๆเลยนะฮะเหมือนในห้องเนี้ยแล้วเพื่อนเราอยู่ในควันนะฮะเราไม่สามารถที่จะพาเข้ามาท่าเดินได้นะครับเพราะว่าจะต้องสูดควันเข้าไปเราก็ต้องพาเข้ามาในแนวราบนะครับก็ลักษณะของท่าลากนะฮะว่าจะเป็นเข้าทางหัวเข้าทางหลังหรือว่าจะสอดตัวเข้าไปโดยใช้ขาลากก็ดูจากผู้ประสบภัยกับเรานะฮะประเมินว่าเราเอาเขาไหวไหมนะครับคนเดียวไม่ไหวก็ต้องตามคนมาช่วยนะครับ แล้วก็ ลากเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอลากได้ก็ลากไปเป็น100 เมตรเลยนะเอาให้พ้นพอพ้นควันมาแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนท่าได้นะครับเปลี่ยนจากท่าแนวราบเนี่ยเป็นแนวที่เราจะเดินคู่กันอะไรกันเพื่อง่ายนะครับจะยกประคองขึ้นมาก็ได้หรือว่าจะยกแบบเก้าอี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอาเข้าไปไว้ในจุดที่ปลอดภัยนะฮะไม่จำเป็นต้อง จริงๆถ้าเอาเขาลงไปข้างล่างได้เลยที่จุดรวมพลได้ที่ปฐมพยาบาลได้ก็เอาไปลงไปถ้าไม่ไหวก็ต้องเอาไว้ที่ปลอดภัยของเราคืออะไรครับบันไดหนีไฟ นะครับเอาเขาไปหลบไว้นะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะรอเพื่อนเราอีกหรือว่ารอเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเอาเขาลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราถ้าเกิดมันมีเปลวไฟมีประกายไฟอะไรอย่างเงี้ยเราควรทำยังไงในเบื้องต้นเมื่อใช้น้ำไม่ได้
ถ้าเราเห็นใช่ไหมครับเราเห็นด้วยเนี่ยมัน
ค่ะ
ถอดปลั๊กก่อนครับ ก็กลายเป็นเชื้อเพลิงประเภท A เราถ้าเกิดมันมีเปลวไฟเราก็สามารถใช้น้ำดับได้เลย
คือเคยเจออย่างอันหนึ่งก็คืออันนี้ไม่ใช่
ครับ
ถ้าเกิดเราไปถอดที่ปลั๊กเนี่ยเราจะแบบไฟไม่แน่ใจว่าไฟจะดูดหรือเปล่าแต่เผอิญตอนนั้นที่บ้านมี safety plug มันก็เลยล้างก่อน
คือตอนนี้แสดงว่าปลั๊กตัวเนี้ยเกิดว่าเป็นที่ปลั๊กนะฮะไม่ใช่เป็นที่อุปกรณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวปลั๊กตัวเนี้ย
ใช่
ควรเปลี่ยนแล้ว
แต่ตอนนั้นแบบตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าทำยังไง
มันมีไฟ ถ้ามันมีไฟอยู่ใช่ไหมครับ เราไปที่เมนบอร์ดนะ ตัดถ้ามันไหม้ตรงนั้นแล้วมันไหม้ที่ปลั๊กเนี่ยเราไปตัดไฟที่เมนบอร์ดเลยก็คือเราบ้านเราก็จะมีเมนบอร์ดคือตัวคัทเอาท์ใหญ่นะฮะบ้าน ก็จะมีคำถามอีกถ้ามันไหม้คัทเอาท์ใหญ่ใช่ไหมครับเราจะไปตัดที่ไหนล่ะทีนี้ ทีนี้นะฮะ เราต้องใช้ ถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าเรามีอุปกรณ์ ถังดับเพลิงเราใช้ระงับเปลวก่อนแต่จริงๆมันไม่ดับหรอกนะครับ ความร้อนมันยังอยู่ยังไงมันก็ติดไฟแต่ว่าเราระงับเปลวไว้นะฮะแล้วแจ้งการไฟฟ้าหรือแจ้ง199เราเนี่ยฮะเพราะว่าถ้าลงไหม้ที่เมนบอร์ดนะฮะก็คือเราต้องตัดข้างนอกแล้ว ใช่ไหมฮะเพราะว่าไฟบ้านเราส่วนใหญ่ตรงนั้นก็ประมาณ50 แอมป์ใช่ไหมฮะเมนบอร์ดเรานะฮะสายต้องไปตัดที่ข้างนอกต้องให้การไฟฟ้ามาตัดนะครับ หรือว่าถ้าเรารู้จุดตรงหม้อเราเนี่ยผมก็บ่อยนะฮะบางทีการไฟฟ้ามาผมก็ไปดึงจาก หม้อแปลงนะฮะแต่ว่าจริงมันผิด กฎหมายอยู่นะฮะแต่ว่าถ้ามันเหตุฉุกเฉินนะถ้าเรารู้เราก็สามารถจะปลดมันได้ที่สายที่หม้อแปลง นะฮะ เอาไขควงที่ ไม่ใช่แบบไขควงที่เป็นฉนวนนะฮะไขควงที่มันกันไฟได้ปลดออกสายเดียวเลยฮะปลดสายดินหรือสายไฟก็ได้ออกสายเดียวก็จะไม่มีไฟเข้ามาแล้ว นะฮะแล้วก็เราก็สามารถดับได้ตามนั้น นะฮะ เอาเข้าใจจริงๆนะครับ
คนรู้เมนบอร์ดอะไรอะไอ้คัทเอาท์อะไรทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องรู้ครับที่ทั้งจะที่บ้านหรือที่ทำงานต่างๆนะครับ
ทีนี้ปัญหาคือที่ทำงานนะคะ สมมติว่าเราอยู่ที่ห้องทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยเราไม่ได้มีเมนอยู่ที่ตัวในบางภายในมันไปอยู่ที่สำนักงานภาคอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ยังไงนะฮะ
ทีนี้ เมนใหญ่มันจะอยู่ที่สำนักงานภาคไปที่ห้องไฟฟ้า
แต่ก็อยู่ในอาคารเราใช่ไหมครับ
ตามแต่ละชั้นเนี่ยค่ะ
อ๋อครับคือปกติตามแต่ละชั้นเนี่ยจะม
จะมีห้องีไฟฟ้าของแต่ละชั้น
circuit breaker อยู่ที่ชั้นบันไดใช่ไหมครับแล้วมันก็มี
ใช่
main service อยู่ที่ข้างล่างเลย โอเคครับ
ทีนี้ควรยังไงดีคะสมมุติว่าถ้าเกิดในแต่ละชั้นนะคะ
คือถ้าลงได้มันลุกไหม้แล้วเนี่ยนะฮะเรา มันก็อาจจะไม่ติดที่ข้างล่าง
คือเข้าใจว่าตอนนี้อันนี้นี่เรียนตรงๆเลยนะคะว่า
นะฮะ ครับ
มารถลงมาด้านล่างได้ เนื่องจากอัคคีไฟเหมือนปิดทางลงแล้วเรียบร้อย
คือทางลง
เราควรขึ้นไปข้างบนไหมคะ
ถ้าไม่มีทางเลือกแล้วซ้ายก็ได้ขวาก็ไม่ได้ต้องขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบน
ครับ
แล้วกระเช้าเนี่ยสามารถรับได้ที่ชั้นไหนอะคะจะได้รู้ว่าขึ้นไปข้างบน
ชั้นที่ไหม้นั่นแหละครับ แล้วท่านก็หนีผมขึ้นไปอีกเดี๋ยวผมโรยตัวช่วย
อ๋อหมายถึงก็คือถ้าไม่สามารถหาทางเลือกลงได้แล้วก็คือยังไงก็ต้องขึ้นข้างบน
ครับ ต้องขึ้นครับ
โรยตัวลงมาต้องไปโรยตัวลงมา
นะ เราก็ขึ้นข้างบนนะฮะพอขึ้นข้างบนไปนะฮะข้างบนก็มีทางออกครับ เราก็ไปลงจากข้างบนนะครับ
แต่ว่ามันทางมันก็ลงแบบอย่างอาคารเนี้ยทางหนีไฟก็คือทางขึ้นลงสองด้านคือมันบล็อกหมดแล้วนะคะลง
บันได
ว่า
ไม่ได้
ฮะ ตึกนี้กับตึกนี้เนี่ยบล็อกหมดเลยใช่ไหม
สมมติเกิดเคสนั้น
ถ้าเกิดเคสนั้นก็คือกรณีที่ว่าไฟไหม้เยอะมากแล้วควันเนี่ยเข้าไปทั้งสองชั้นใช่ไหม
เสือกลน
ควันนี่เข้าไปช่องบันไดหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับโอ้อันนี้ก็ต้องขึ้นไปอีกแล้วครับ ก็คือท่านก็ต้องขึ้นไปจุดที่ปลอดภัยที่สุดจากควันแล้ว
แล้วรอความช่วยเหลือใช่ไหม
รอครับรอฮะมาถึงตรงนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่อาจจะ ระงับได้นะฮะหรือมาช่วยท่านเลยโดยกระเช้าเราไม่ได้เนี่ยเราก็จะมีวิธีโรยตัวเหมือนที่ให้ดู นะครับ อ๋อมันมีอยู่ อย่างตัวที่เราใช้ที่สุขุมวิทนะฮะ ชั้นนั้น20เลยนะฮะขึ้นไปชั้น20เลยนะแต่ว่ากระเช้าของผมเนี่ยได้แค่ชั้น4ชั้น5เท่านั้น นะฮะแล้วผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะฮะกระเช้าจริงๆแล้วไม่ใช่กระเช้ากู้ภัยนะครับเป็นรถห่อน้ำนะฮะ เราไม่ใช่รถที่จะเอามาช่วยคนแต่ว่าโอเคมันสามารถทำได้ก็จะใช้ได้นะฮะแต่ว่ารถบันไดที่เคยเอามาเนี่ยมันได้แค่ประมาณ4ชั้นเนี่ย4ชั้น5ชั้นนี้เราต้องบันไดพิงตัวอาคารแล้ว นะฮะ นะครับไม่คิดจะลงบันไดอย่างเดียวเลยนะฮะ ถ้าทำตามแผนนะครับผมบอกได้เลยนะฮะตั้งแต่สัญญาณดังเนี่ยแล้วเราปฏิบัติตามแผนหมดไม่ไปหลบนอนอยู่ที่ไหนเนี่ยได้ยินแผนอะไรเนี่ยลงทันหมดนะฮะเพราะผมไม่เห็นพัฒนาการไฟแล้วใช่ไหมครับ มันลุกไหม้ค่อยๆขึ้นมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะหนีอีกทางนะฮะมันไม่ไหม้พร้อมกันทุกห้องนะฮะมันจะไหม้อยู่จุดหนึ่งนะฮะจุดตรงนี้เราก็มาลงอาคารลงฝั่งหนึ่งนะฮะถ้าเราบอกแล้วมันมีทางเดินยังไงก็ต้องมีทางออกสองทางนะครับแล้วหนีก็ออกง่ายๆนะครับ
บันไดที่เป็นบันไดเดินลงทั้งอาคารโซน A โซน B ก็คือบันไดหนีไฟนะคะในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เราจะไม่ใช้ลิฟต์ นะคะไม่ใช้ลิฟต์เพราะฉะนั้นบันไดทุกบันไดคือบันไดหนีไฟนะเรียนให้ทราบตรงนี้กันเลย นะคะแล้วก็ส่วนอาคาร 75 นะคะ เดี๋ยวก็มีบันไดหนีไฟเหมือนกันนะคะเช่นเดียวกันนะคะหรือแม้กระทั่งบันไดที่เราเดินลงขึ้นเนี่ยก็คือบันไดหนีไฟหมดนะคะเป็นการรับทราบว่าเรามีบันไดหนีไฟนะคะคือหลายคนมักจะบอกว่าคณะวิทย์ไม่มีบันไดหนีไฟนะคะเข้าใจผิดเดี๋ยวทางคุณอาร์ตใช่ไหมคะทางคุณอาร์ตค่ะ
อาคารของเราเนี่ยเป็นอาคารที่มีการก่อสร้างมานานนะครับ อย่างที่ท่านทราบก็คือบันไดหนีไฟเนี่ยเราจะไม่มีเป็นบันไดหนีไฟที่เป็นแบบรูปแบบที่ออกภายนอกอาคารก็จะอยู่ภายในอาคารก็แบ่งเป็น2ข้างนะครับก็คืออาคาร ทางด้านโซน B นะครับแล้วก็ทางด้านโซน A ที่เราใช้งานกันอยู่ประจำนะครับในกรณีที่เกิด เหตุเพลิงไหม้แล้วได้รับคำสั่งให้ อพยพนะครับมีการอพยพขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างแค่หนึ่งชั้นนะครับเพราะว่าภาพของบันไดเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดทุกชั้นนะครับจนถึงชั้น 9 แล้วก็ในส่วนโซน A เนี่ยก็จะถึงชั้น 11 แล้วปัจจุบันนี้เราก็จะมีชั้น 12 เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะใช้เส้นทางนั้นเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ก็อาจจะแบ่งช่วงในการหนีนะครับก็คือ บริเวณอาคาร B เนี่ยก็จะเลือกใช้บันไดทางด้านโซน B นะครับหนีลงมาอันนี้เราจะออกแบบไว้ให้มีบันไดหนีไฟโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ตัวอย่างด้านโซน B นะครับลงและอาคาร 75 นะครับซึ่งเป็นอาคารส่วนที่ต่อเติมส่วนเชื่อมนี่คืออาคาร 78 เดิมบริเวณนี้นะครับแล้วส่วนที่มีการต่อเชื่อมลงมานะครับก็จะมีบันไดหนีไฟลงมา อาคาร 78 ทางด้านโซน A เนี่ยก็จะมาใช้ร่วมกับอาคาร 75 นะครับ ทางด้าน บันไดหนีไฟที่ต่อเติมอาคารที่เราต่อเติมขึ้นมาได้นะครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับ เนี่ยครับเขาจะมีส่วนต่อเติมอยู่ด้านนี้ นะครับ ส่วนอาคาร 880 นะครับ
โอเคครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะ ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ จากสถานี ดับเพลิงบางซ่อนนะคะ ที่ให้มาเป็นวิทยากรให้กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ อีกหนึ่ง อย่างนะคะที่เราจะมอบให้กับทุกท่านนะคะ ก็เป็นของที่ระลึกนะคะ จากทางคณะค่ะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสุรพันธ์ยิ้มมั่นนะคะ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ
บางซ่อนอย่างมากที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับก็นะฮะแล้วก็ขอบคุณบุคลากรคณะวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงนะครับเราหวังว่าเราคงเอาความรู้นะครับที่ทางบุคลากร ผู้มีประสบการณ์เนี่ยได้มาถ่ายทอดให้เราเนี่ยไว้ใช้นะครับเวลามันเกิดเหตุการณ์ที่คับขันหรือฉุกเฉินขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่นี่ก็ตามหรืออาจจะเป็นที่พักอาศัยเราก็ตามนะครับนะฮะขอให้พวกเรานะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับบุคลากรของบางซ่อนนะครับนะฮะต้องขอบพระคุณมากนะครับและ ในโอกาสถัดไปอาจจะต้องขอความอนุเคราะห์อีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ